เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะคะเกิดเหตุระเบิดที่ร้านคาเฟ่ในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยส่งผลให้อินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีจุดยืนสนับสนุนการทำสงครามในยูเครนเนี่ยเสียชีวิตด้วยนะคะต้องถามคุณสวรักษ์นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจุดยืนของอินฟลูเอนเซอร์รายนี้ไหมคะ
ตอนนี้ทางการรัสเซียยังไม่ได้ระบุนะคะว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่และยังไม่แน่ชัดด้วยว่า อินฟลูเอนเซอร์รายนี้ซึ่งเสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นเป้าหมายของการสังหารหรือไม่
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็บ่งชี้ไปค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วนะคะว่าเขาน่าจะเป็นเป้าหมายค่ะแล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะมีผู้เสียชีวิต1คนแล้วยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก25คนซึ่งตำรวจของรัสเซียนั้นก็ได้สอบสวนคดีนี้ในฐานะคดีฆาตกรรมแล้วค่ะ นี่ก็เป็นสภาพของพื้นที่ใกล้ๆจุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นคาเฟ่ค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้ปิดล้อมพื้นที่ดังกล่าวนะคะที่อยู่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ เหตุระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นเวลา 18:13 น.ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะเจ้าหน้าที่ <coughs> ได้ระดมรถดับเพลิง1คันค่ะแล้วก็รถพยาบาล6คันผลการสอบสวนเบื้องต้นนะคะตำรวจเนี่ยระบุว่าพบวัตถุระเบิดไม่ทราบชนิดในที่เกิดเหตุแต่ว่าทางสำนักข่าวท้องถิ่นก็มีรายงานเพิ่มเติมค่ะโดยบอกว่าผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะคือนาย วลาดเดนทาทาสกี้ค่ะอันนี้เป็นชื่อที่เขาใช้ในสื่อสังคมออนไลน์แต่ว่าชื่อจริงของเขาคือมาซิมโฟมินค่ะ สื่อท้องถิ่นเนี่ยรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบวัตถุระเบิดนะคะซุกซ่อนไว้ในรูปปั้นที่ตัวเขาเนี่ยได้รับมอบมาจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะบอกว่าอันนี้เป็นของขวัญเอามามอบให้เขาที่คาเฟ่ที่จุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ตัวเขาเสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก25คนค่ะสำหรับทาทาสกี้นะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของรัสเซียค่ะมีผู้ติดตามใน Instagram เนี่ยมากถึง 500,000 คนตัวเขามีจุดยืนชัดเจนนะคะสนับสนุนการทำสงครามในยูเครนค่ะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะเขาก็มักจะเดินทางไปยังสมรภูมิรบในประเทศยูเครนแล้วก็มักจะไปโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์แล้วก็เล่าบรรยายเหตุการณ์สดนะคะซึ่งตัวเขาเนี่ยยกตัวเองนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นกองทัพข้อมูลของรัสเซียเลยทีเดียวค่ะแล้วก็การเสียชีวิตในครั้งนี้ก็มีความเห็นจากฝ่ายของรัฐบาลรัสเซียนะคะโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยบอกว่าคุณทาทาสกี้เนี่ยเป็นผู้ที่ปกป้องความจริงค่ะ ส่วนสถานการณ์ <coughs> ขออภัยค่ะ ส่วนสถานการณ์ในยูเครนนะคะรัสเซียเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าถล่มเมืองทางภาคตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่องค่ะและเมื่อวานนี้ก็ยังคงมีการโจมตีด้วยนะคะเป็นการโจมตีในย่านชุมชนที่ทำให้พลเรือนเสียชีวิต
Пролетело какой-то, я не могу сказать.
6 คน บาดเจ็บ 8 คนค่ะแล้วก็อาคารที่พักอาศัยเนี่ยได้รับความเสียหาย 16 หลังบ้านเรือนประชาชนอีก 8 หลังรวมถึงโรงเรียนอนุบาลและหน่วยงานราชการก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันค่ะ
เมืองที่น่าจะเป็นแนวหน้าตอนนี้ที่มีการสู้รบกันมาต่อเนื่องหลายเดือนเนี่ยก็คงเป็นบักมุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงพยายามจะต้านทานทหารรัสเซียรวมไปถึง
ค่ะ
แวกเนอร์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของการสังหารอินฟลูเอนเซอร์การเสียชีวิตที่เกิดขึ้นก็คงจะต้องติดตามกันต่อนะครับเพราะว่ามีนัยยะสำคัญทั้งเรื่องของจุดที่เกิดเหตุอย่างเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของรัสเซียซึ่งหลายฝ่ายแน่นอนว่าในช่วงที่มีสถานการณ์แบบนี้ก็ตั้งคำถามถึงความปลอดภัยนะครับรวมไปถึงจุดที่ตั้งของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยอยู่ทางตะวันตกของรัสเซียเลยนะครับอยู่ห่างจากทาลินเมืองหลวงของเอสโตเนียเพียงแค่300กว่ากิโลเมตรซึ่งเอสโตเนียเนี่ยเป็นสมาชิกของเนโตด้วย
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยววันนี้ก็คงจะมีท่าทีจากหลายฝ่ายออกมาก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ